สวัสดีค่ะ ผมแมทธิว เด็กชายธีรเดชรับจุมจัง
และหนูน้องฟาง เด็กหญิงณัฐพรงามศรี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลเชียงใหม่ สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลเชียงใหม่
โรงเรียนของเราอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลเชียงใหม่ อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นับถึงปัจจุบันเป็นเวลา สิบสาม ปี
โรงเรียนของเรามีพื้นที่ สาม ไร่ สาม งาน สิบหก ตารางวา วิสัยทัศน์โรงเรียน ผู้เรียนดี รักท้องถิ่นไทย ใส่ใจวิชาการ มีคุณภาพมาตรฐานการศึกษา พัฒนาชุมชน
ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาวะทะเนนะ เสยโย ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์
คำขวัญประจำโรงเรียน พลานามัยดี มีคุณธรรม จริยธรรมเด่น เน้นวิชาการ
อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม
สีประจำโรงเรียน สีชมพูและสีฟ้า สีชมพูหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองทางปัญญา สีฟ้าหมายถึงความสดใสร่าเริง และมีความสุขทางการเรียน
ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นดอกแก้ว หมายถึงจิตใจดี มีความสุข บริสุทธิ์สดใส
โรงเรียนของเรามีผู้บริหารดังนี้ นางดวงจันทร์เจียงคง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งโรงเรียนจนถึงปัจจุบัน เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง มีวิสัยทัศน์ พัฒนาการศึกษาด้วยความมุ่งมั่น และนายชลิตแก้วมณี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา
โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบหก คน บุคลากรทางการศึกษา สามสิบสี่ คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก จัดกิจกรรมการเรียนการสอนภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ด้วยใช้ Active Learning และอีกหลากหลายใช้ตามความเหมาะสม ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง สร้างทักษะประสบการณ์ การเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ ตามตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลาง ส่งผลให้นักเรียนของเราได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะทางวิชาการ
ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ ยี่สิบเก้า ประจำปีงบประมาณ พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ หนึ่ง ระดับอนุบาล เหรียญทองการแข่งขันต่อตัวเสริมทักษะปฐมวัย สอง ระดับประถมศึกษา เหรียญทองการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์ ป หนึ่ง ถึง ป หก สาม ระดับประถมศึกษา เหรียญทองการแข่งขันประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ ป สี่ ถึง ป หก
สิ่งเหล่านี้ล้วนหล่อหลอมให้ตลอดระยะ สิบสาม ปีที่สถานศึกษาได้ผลิตนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขสู่สังคม สร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียน คณะครู และผู้ปกครอง ในการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลเชียงใหม่ตลอดมา
มาสร้างอนาคตด้วยกันที่นี่
อนุบาลเทศบาลตำบลเชียงใหม่สคูล
อนุบาลเทศบาลตำบลเชียงใหม่สคูล